แบบฝึกทักษะ หน่วยผีเสื้อแสนสวย สัปดาห์ที่ สามสิบสี่ วันนี้คุณครูเจี๊ยบมีแบบฝึกทักษะมาให้เด็กๆทำสองเล่มนะคะ เล่มที่หนึ่ง แบบฝึกหัดภาษาไทย เล่มที่สอง แบบฝึกทักษะวิทยาศาสตร์ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาด้านในกันเลยนะคะ เรามาดูแบบฝึกทักษะภาษาไทยในแผ่นที่หนึ่งก่อนค่ะ จงประสมคำต่อไปนี้ให้ถูกต้อง คุณครูมีสระเอะมา แล้วก็มีพยัญชนะเป็นรูปภาพคือกอไก่นะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆดูแล้วเรามาผสมคำกันพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่านตามคุณครูไปด้วยค่ะ กอเอกเกะ ลอเอเล ทอแอะแทะ พอแอแพ ชอโอโช คอโอโค ซออซอ มออมอ ลอเอเลอะ ยอเอเยอ ปอเอียเปีย สอเอียเสีย เด็กๆอย่าลืมระบายสีให้ครูด้วยนะคะ ทำตามคุณครูไปเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูแผ่นที่สองนะคะ จงเขียนสะกดคำแจกลูก การเขียนสะกดคำแจกลูกอันดับแรกเราจะต้องเขียนวันที่ก่อนนะคะ วันที่คุณครูเจี๊ยบให้ตรงไปกับวันที่อะไรก็ให้ทำวันนั้นนะคะ เขียนวันที่วันนั้นเลยค่ะ คือวันที่วันอังคารที่หนึ่งกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เด็กๆสังเกตนะคะ คุณครูเขียนด้วยเลขไทย เนื่องจากเป็นวิชาภาษาไทยนะคะ เด็กๆจะได้รู้จักเลขไทยมากขึ้นนะคะ ต่อไปเรามาดูจงเขียนสะกดคำแจกลูก มออีมี เห็นไหมคะ เขาจะแจกลูกออกมาเป็นมอมออีอี แล้วก็มออีอีนะคะ แต่นี้เรามาดูนะคะว่า เด็กๆจะต้องเขียนสออีสี ดออีดี ปออีปี ชออีชี เสร็จแล้วอย่าลืมเขียนอะไรคะ โรงเรียนเปรมประชานะคะ และสุดท้ายเลย เขียนชื่อ นามสกุลชั้นอนุบาลสองทับสองด้วยค่ะ ต่อไปเรามาดูแผ่นที่สามนะคะ จงประสมคำต่อไปนี้ให้ถูกต้อง ให้เด็กๆสังเกตข้อหนึ่งกับข้อสองนะคะ จะเป็นสระอิเหมือนกัน ข้อสามกับข้อสี่จะเป็นสระอีเหมือนกัน ข้อห้ากับข้อหกจะเป็นสระอึเหมือนกัน ส่วนข้อเจ็ดมีสระอือข้อเดียวนะคะ การอ่านการสะกดคำก็จะแตกต่างกันไป เดี๋ยวเราเริ่มมาสะกดคำกันนะคะ ผสมคำกันค่ะ ในข้อหนึ่งก่อนเด็กๆพูดตามคุณครูแล้วเขียนตามก็ได้นะคะ ดูกันค่ะ ยออิงอยิง บออิดอบิด ขออีดอขีด ซออีกอซีก นออึกอนึก ขออึงอขึง ถออือถือ เด็กๆพูดตามคุณครูเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขียนลงไปด้วย พร้อมกับระบายสีให้คุณครูด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูแผ่นที่สี่นะคะ ยังอยู่ในแบบฝึกทักษะภาษาไทยอยู่นะคะ จงคัดสระอุ และฝึกเขียนคำให้เด็กๆ ก่อนที่เด็กๆจะมาคัดสระอุ เรามาดูก่อนว่าคุณครูให้เขียนวันที่วันอะไร วันพฤหัสบดีที่ สาม กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขไทยอีกแล้วนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆมาดูว่าสระอุเขียนใต้ขีดที่คุณครูกำหนดขีดไว้ให้นะคะ แล้วมาสะกดคำตามคุณครูค่ะ ถออุงอถุง จอตออุงอตุง ยออุงอยุง ลออุงอลุง เสร็จแล้วเด็กๆเขียนตามจุดลงมาให้ถึงจุดที่คุณครูกำหนดให้นะคะ แล้วอย่าลืมมาเขียนโรงเรียนเปรมประชาพร้อมกับชื่อ นามสกุลและชั้นอนุบาลสองทับสองด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูแผ่นสุดท้ายนะคะ จงโยงเส้นประสมคำให้ถูกต้อง คุณครูมีสระเอา สระอา สระโอ มาให้นะคะ แล้วเด็กๆก็มาผสมคำกัน เราไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เด็กๆอ่านตามครูนะคะ ทอเอาเทา โยงเส้นตามคุณครูไปเลยนะคะ ตออาตา ต่อไป บอเอาเบา มอโอโม กอเอาเกา ตอโอโต เด็กๆขีดให้ตรงๆนะคะ ใช้ไม้บรรทัดขีดก็ได้นะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมระบายสีให้คุณครูด้วยค่ะ ต่อไปเป็นแบบฝึกทักษะวิทยาศาสตร์นะคะ เริ่มทำตั้งแต่หน้า สามสิบเอ็ด ถึงหน้า สามสิบห้า ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ หน้า สามสิบเอ็ด อะไรถึงพื้นก่อนกัน ให้เด็กๆสังเกต เขาจะให้เติม ให้เรียงลำดับหมายเลขหนึ่ง ถึงหมายเลขห้า หมายเลขที่ถึงพื้นก่อนคือหมายเลขหนึ่ง หมายเลขที่ถึงพื้นที่หลังสุดคือหมายเลขห้า เรามาสังเกตกันนะคะ ระหว่างกระดาษ ก้อนหิน ลูกบอล ยางลบ และกิ่งไม้ เด็กๆคิดว่าอะไรจะเร็วกว่ากันนะคะ คุณครูลองทดลองแล้ว เป็นอันดับที่หนึ่งก็คือ ลูกหินค่ะ เห็นไหมคะ ก้อนหินนะคะ ต่อไปอันดับที่สองเป็น เป็นอะไรคะ ขอ อ่า กิ่งไม้หรือขอนไม้นะคะ อันดับที่สามเป็นลูกบอลค่ะ อันดับที่สี่เป็นยางลบนะคะ และอันดับสุดท้ายเบาที่สุดเลย คือกระดาษนะคะ เด็กๆอย่าลืมระบายสีให้คุณครูด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดู หน้า สามสิบสอง นะคะ หน้า สามสิบสอง เป็นการทดลองนะคะ แสงสว่าง เขาบอกว่าให้เด็กๆเขียนหมายเลข หนึ่ง สอง และ สาม ลงในช่องว่างเพื่อเรียงลำดับความสว่าง ช่องข้างบนนะคะ เขียนว่า ผลจากการ คาดคะเนให้เด็กๆเดานั่นเองว่า สมมุติว่าเด็กๆยังไม่ได้ทดลองนะคะ เด็กๆก็เดาไปก่อนว่าอันไหนควรจะมีความ แสงสว่างมาก แสงสว่างมากก็มาอันดับหนึ่งเลยนะคะ อันดับที่สองก็เป็น แสงสว่างปานกลาง อันดับที่สามเป็นแสงสว่างน้อยมากนะคะ เสร็จแล้วเมื่อเด็กทำการทดลองเสร็จแล้ว จึงใส่ข้างล่างและดูผลว่าถูกต้องไหม นะคะ ต่อไปมาดูหน้า สามสิบสาม ค่ะ อันนี้ก็เป็นการทดลองอีกเหมือนกันนะคะ แสงทะลุผ่านวัตถุอะไรบ้าง ให้เด็กๆเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องที่เป็นผลการทดลองนะคะ มีกระดาษนะคะ มีเสื้อ เสื้อในที่นี้อยากให้ใช้เสื้อนักเรียนนะคะ เสร็จแล้วกระดาษก็เป็นกระดาษ เอ สี่ นะคะ กระจกนะคะ เป็นกระจกใส ใสที่มีทั้งสองด้านมองเห็นกันนะคะ แล้วก็แผ่นไม้นะคะ ต่อไปแสงทะลุผ่านได้หรือไม่คือแก้วน้ำนะคะ แก้วน้ำ แล้วก็เอาเป็นแก้วที่เป็นแก้วกระเบื้องก็ได้นะคะ ต่อไปเป็นถุงพลาสติก อยากให้ใช้ถุงพลาสติกใสนะคะ รบกวนท่านผู้ปกครองดูแล บุตรหลานของท่านในการทดลองด้วยนะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมระบายสีให้ครูด้วยนะคะ อย่าลืมผลการทดลองด้วยค่ะ ต่อไปเรามาดูแบบฝึกทักษะวิทยาศาสตร์เหมือนเดิม ยังอยู่ในหน้า สามสิบสี่ นะคะ เรามาดูค่ะ ทึบแสง โปร่งแสง และโปร่งใส เรามาดูกันนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวให้เด็กๆ เอาดินสอสี หยิบดินสอสีมาเลยค่ะ สามแท่ง มีสีเขียว สีชมพู และสีฟ้านะคะ เด็กๆเตรียมขีดตามคุณครูไปเลยนะคะ คุณครูบอกแบบไหนให้เด็กๆขีดแบบนั้นเลยนะคะ อ่า เรามาดูกันว่า กระจก กระจกใสนะคะ เป็นสีอะไรเอ่ย เป็นโปร่งใสนะคะ โปร่งใสจึงเป็นสีฟ้าค่ะ นะคะ เป็นสีฟ้านะคะ ต่อไป แผ่นไม้ทึบค่ะ ทึบเป็นสีอะไรคะ เด็กๆดูด้วยนะคะ เป็นสีเขียวค่ะ ต่อไปไม้บรรทัด ไม้บรรทัดให้เป็นไม้บรรทัดพลาสติกใสนะคะ เรามาดูกันเป็นโปร่งใสค่ะ ให้สีฟ้านะคะ ต่อไปกระดาษ เอ สี่ ค่ะ คุณครูให้เป็น โปร่งแสงนะคะ โปร่งแสงคือสีชมพูนะคะ ต่อไปจานนะคะ จานเป็นจานกระเบื้องนะคะ จานจานกระเบื้องนะคะ ดูกันว่าเป็นประเภทใด เป็นประเภททึบนะคะ ทึบก็คือทึบแสงก็คือสีเขียวค่ะ ต่อไปถุงพลาสติกใสนะคะ เป็นโปร่งใส โปร่งใสให้เป็นสีฟ้าค่ะ ต่อไปสุดท้ายเป็นเสื้อนักเรียนนะคะ ให้เป็นโปร่งแสงค่ะ โปร่งแสงจะอยู่ใน สีชมพูนะคะ เด็กๆเอา ดินสอสีขีดตามที่คุณครูให้เลยนะคะ ต่อไปมาดูแผ่นสุดท้ายนะคะ หน้าสุดท้ายคือหน้า สามสิบห้า ค่ะ แสงทำให้เกิดเงา ระบายสีภาพวัตถุที่ตรงกับเงาที่กำหนดให้ เรามาดูภาพทางซ้ายมือเป็นรูปสีชมพูนะคะ อันนี้มีแต่เงาค่ะ เสร็จแล้วเด็กๆมามองภาพจริงๆ คือด้านขวามือที่มีสัตว์สามตัวเห็นไหมคะ แต่ละช่องจะมีอย่างละสามตัว ให้เด็กๆสังเกตเอาค่ะ ว่าภาพไหนเหมือนกับภาพทางซ้ายมือ ให้ระบายสีเฉพาะภาพที่เหมือนเท่านั้นนะคะ เด็กๆทำแล้วระบายสีให้คุณครูด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ แบบฝึกทักษะหน่วยผีเสื้อแสนสวยสัปดาห์ที่ สามสิบสี่ เด็กๆได้ทำลงและได้ทดลองวิทยาศาสตร์กันนะคะ เพราะฉะนั้นขอความกรุณาท่านผู้ปกครองช่วยดูแลเวลาเด็กๆทำการทดลองด้วยนะคะ เพื่อเด็กๆจะได้เข้าใจและมีคนถามได้นะคะ ให้คำที่ปรึกษากับเด็กๆได้นะคะ วันนี้คุณครูเจี๊ยบขอลาไปก่อนนะ ทำทดลองวิทยาศาสตร์ให้สนุกกันเลยนะคะ วันนี้คุณครูเจี๊ยบไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ